นี่คือโชว์รูมรถนะครับ Exotic Car ของ partner ผมที่ดูไบนะฮะ มีหมดนะครับ Ferrari Rolls Royce McLaren Pagani Bugatti อยากได้อะไรบอกมานะฮะ ที่นี่มีให้คุณทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถที่หายากแค่ไหนนะครับ เขาก็สามารถหาให้คุณได้นะครับ และตอนนี้นะครับทุกคน เราก็อยู่กันข้างถนน ข้างข้างข้างถนนไม่ใช่นะฮะ เราอยู่กันที่ Exotic Cars นะครับ ซึ่งเป็นของ partner ของผมเองนะฮะ ที่นี่ก็จะขายซุปเปอร์คาร์นะครับ ที่เป็นซุปเปอร์คาร์ที่แบบบ้าๆหน่อยนะครับทุกคนตามชื่อเลยครับ Exotic Cars นะครับ เราเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับทุกคน Let's go โอ้โห หลังจากที่เราเข้ามาที่นี่นะฮะ ก็มีแต่รถบ้าๆ รถบ้าๆ รถบ้าๆจริงๆนะฮะ เอาเราเริ่มจากฝั่งไหนก่อนดี ขวาหรือซ้ายก่อนดีนะฮะ นั่นคือเจ้าของ Exotic Car นะครับ เป็นเพื่อนของผมที่นี่นะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มจากคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห ทุกคนครับ กว่าผมจะเดินครบทั่วนะฮะ เหนื่อยมาก เหนื่อยมากนะครับ แล้วรถแต่ละคันนี่ก็มีความแรนะฮะ บางคันนี่มีแค่ 40 คันในโลก 20 คันในโลกนะฮะ เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาผู้เชี่ยวชาญนะครับ มาช่วยผมนะครับ อธิบายนะครับ นั่นก็คือเอา manager ของ partner ผมที่นี่นะฮะ นี่ฮะ แต่ละคันสวยๆทั้งนั้นนะครับ ทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศนะครับใน Exotic Car นะฮะ ที่ partner ของผมนะครับเขาใช้คำว่าชวนมาเที่ยวนะครับเขาคิดว่าผมน่าจะไม่รู้จักรถหลาย ๆ คันนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ คันเนี่ยไม่มีในประเทศไทยนะฮะเขาก็เลยอยากให้ผมเนี่ยได้มาดูนะครับว่าที่ดูไบเนี่ยมีรถให้เลือกสรรเนี่ยเยอะมากจริง ๆ นะครับ ดูยะตรงนู้นนะเยอะแยะไปหมดเลยฮะเห็นไหมฮะนี่ฮะพามาต่อนะครับ เห็นไหมครับ ความสุดยอดนะฮะเหนื่อยมาก เหนื่อยกว่าเดินที่ออฟฟิศบิดแนนเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลงลึกรายละเอียด detail รถที่สำคัญสำคัญที่มีอยู่ใน Exotic Car ตอนนี้นะครับผม Hello.
How are you, brother? How are you?
Yeah. Yes.
Okay, you too, yeah?
Yes, I'm Acme
Okay. Ahmed, nice to meet you.
from Thailand.
Nice to meet you.
And you?
Yakub.
Yakub. Okay.
Jacob.
Jacob Yakub.
This is Mr. Saif.
Safe.
Always safe.
He safe.
He is safe.
Yakub safe.
Yakub safe.
อ๋อโอเค Yakub always safe when still with safe. นี่นะฮะ เราเอา Exotic Watch มาที่ Exotic Car นะครับ
Your watch is more than exotic.
<laughs> เขาบอกว่านาฬิกาของผมนะฮะ Exotic กว่ารถที่นี่นะฮะ
Okay, yeah?
เราจะเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะฮะ ซึ่งคันนี้ก็คือ Bugatti นะฮะ พอเราโดนแสงแล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆหน่อยนะฮะ เทียบกับสีนาฬิกาผมแล้วกันนะฮะ เข้มๆหน่อยนะฮะ ที่นี่จะเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับผม โอเค 1,500 แรงม้านะครับทุกคน
Yeah. And W16 engine.
เครื่องนะครับ W16 นะฮะ
8 liter.
เดี๋ยวฮะ ข้างในเป็นสีฟ้าหมดเลยครับทุกคน
Special interior, blue with blue.
Blue all เลยนะฮะ นี่นะฮะ นี่ครับทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่บน Bugatti นะฮะ
2022, yeah?
Yeah.
Only 40 pieces in the world.
มี
40.
คันนี้มีแค่ 40 คันในโลกเท่านั้นนะครับ
Only 40.
And how much?
The price?
Yes, the price
35 million, 35 million dirham. $10 million.
is ราคาที่นี่คือ 345 ล้านบาทไทยนะครับ เราจะมาฟังเสียงการสตาร์ทรถคันนี้กันนะครับ ได้ยินไหมครับโอ้โห เสียงดังไพเราะนะครับ หน้าจอสวยงามนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับคันนี้นะฮะ เราก็มาถึงคันนี้กันนะครับ Pagani Huayra Roadster นะฮะ สีแดงสดใสนะครับมีแค่
2022,
100 คันในโลก
15 million dirham.
15 million
Dirham, yeah. 4.5 million.
4.5 million US โอเค 4.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ประมาณ 155 ล้านบาทไทยนะครับคันนี้ฮะ ผมชอบมากครับ Pagani นะฮะ ดูสิฮะ เหมือนหุ่นยนต์ใน Transformer เลยนะฮะ แปลงร่างได้นะฮะ รถคันนี้ มีแค่100คันในโลกเท่านั้นนะครับ เป็นเครื่อง V12 นะครับ สวยงามมากนะครับ คันนี้คือ Ford GT นะครับ
GT40.
GT 40 นะครับ หรือ GT 40 นั่นเองนะครับ เราไม่เคยเห็นในประเทศไทยเลยนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ V6 นะครับ คันนี้มีแค่ 78 คันในโลกเท่านั้นนะครับ
$1 million.
1 million US คันนี้ประมาณ 35 ล้านไม่เกินนี้นะครับ ถ้ารวมทุกอย่างแล้วนะครับ Ford คันนี้นะฮะ ก็คูลเหมือนกันนะครับ และมาถึงคันนี้ครับ Bugatti Chiron นั่นเองนะฮะ นี่นะฮะ Bugatti Chiron นะครับ คันนี้เป็นสีแดงเลือดหมูนะครับ
Same W16.
ข้างในมีลายนิดนึงนะฮะ เครื่องยนต์นะครับ 1,500 แรงม้านะครับ เครื่อง W16 นะครับ นี่ฮะ แต่เป็น Bugatti Chiron นะฮะ ซึ่งข้างในนี้นะฮะ Bugatti Chiron นะฮะ ข้างในนี้นะฮะ ถูกใจผมมากครับทุกคน เพราะเป็นสีแดงตัดดำนะครับ โอ้โห คันนี้ดึงดูดผมมากนะครับ แต่สู้คันเมื่อกี้ไม่ไหวนะ คันเมื่อกี้เท่กว่านะครับ สวยจริงๆครับ และมาถึงคันนี้ครับ Porsche ครับ คันนี้นะครับ เป็น 918 Spider นะฮะ What special is it?
This is special, no? This is 918 Spider.
And how much it is? 5.5 million dirham.
ราคาของคันนี้นะครับ 918 Spider นะครับ5ล้าน5แสนเดอร์แรมนะครับ ก็คือประมาณ 55 ล้านบาทนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบไฮบริดนะครับ คันนี้นะครับ Ferrari Sergio นะครับ เป็นรถที่ไม่มีหลังคานะครับ ของ Ferrari นะครับ และรถคันนี้นะฮะ มีแค่เพียง 6 คันในโลกเท่านั้นนะครับ ครับ แล้วก็ไม่สามารถขับไปตากฝนได้นะครับ ถ้าเกิดเราขับไปตากฝนเนี่ย มันจะเปียก มันจะเปียกนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องอยู่ในประเทศที่ไม่มีฝนนะครับ นี่ฮะ Sergio นะครับ Ferrari นะครับ และคันนี้ก็คือ McLaren Senna นะฮะ เป็นรถที่มีราคาแรงมากๆ มากๆ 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 นะฮะทุกคนสำหรับรถคันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะบอกให้นะครับว่าราคาคันนี้เท่าไหร่นะฮะ
4 liter.
คันนี้นะครับเป็นเครื่อง V8 นะครับ
V8 V8 pushing maybe 800 brake horse. Glass.
นะฮะ ก็คือเป็นกระจกเกือบทั้งหมดเลยนะ ครับ
Doors go up like this.
แล้วประตูก็เปิดเป็นปีกนกนะครับเป็น
Yes.
bird wing นะครับ How much it is?
$1.2 million. So now this one in your money.
41 ล้าน4แสนที่นี่นะครับ เข้าไทยก็ประมาณ100กว่าล้านนะฮะ นี่นะฮะ ที่นี่ 41 ล้านกว่า ซื้อไว้แล้วจอดที่นี่ดีกว่านะครับ Lamborghini คันนี้นะครับ คือ Lamborghini ที่นี่เรียกว่าเซียนนะฮะ เราเรียกชอนนะฮะ เรียกอะไรก็ได้นะฮะ อยากเรียกก็เรียกครับ มีตังค์ซื้อก็พอฮะ โอเค What is special it is?
This is a special car. They only make 63 pieces.
มีแค่ 63 คันในโลก
That's why it's
แล้วตรงนี้เขียนเลข 63 นะครับ นี่ฮะ ก็คือคันสุดท้าย หรือไม่ก็อาจจะบอกเราว่ามีแค่ 63 คันเท่านั้นนะฮะ นี่ฮะ มีเลข 63 กำกับอยู่นะครับ ข้างในเป็นสีเขียวสดใสนะครับ สวยงามนะครับสำหรับ Lamborghini คันนี้นะฮะ วิสัยทัศน์นะฮะ หน้าสั้นนะครับ เราก็สามารถขับได้ง่ายนะครับ เป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เราจะลองสตาร์ทรถคันนี้กันนะครับ โอ้โห เสียงนะครับ ตอนสตาร์ทนะครับ โหดมากจริงครับ เท่มากครับทุกคน สุดยอดไปเลยนะฮะ นี่ฮะ Lamborghini Sian นะฮะ 15 million dollar
Yeah, your price 34.5.
โอเค Yes 517 ล้านบาทไทยนะครับ ไปถึงประเทศไทยน่าจะมาเท่านี้นะฮะ น่าจะเป็นพันนะครับ <laughs> นะฮะ
Crazy, yeah?
<laughs> Yeah, but it's limited. I love this also. Lamborghini Aventador คันนี้นะฮะ ซึ่งมีแค่ 350 คันเท่านั้นนะครับ ในโลกนะครับ เป็น limited นะครับ นี่นะฮะ สีสันสวยงามนะครับ ที่ประเทศไทยไม่รู้จะเท่าไหร่นะฮะ แต่ที่นี่ขายอยู่ประมาณ 30 ล้านนะฮะสำหรับ Lamborghini Aventador คันนี้นะฮะ ชอบมากนะครับ ชอบมาโดยตลอดนะครับ love ที่สุดนะครับ Aventador นะฮะ และ partner ของผมนะครับ ทั้ง partner ของผมและเพื่อนของเขานะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของ Exotic Car ที่นี่นะฮะกำลังจะพาผมไปห้องลับนะครับ เขาบอกว่าเป็นห้องที่ไม่เปิดให้ใครดูมาก่อนนะครับ และซ่อนมันเอาไว้นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนมาก็จะได้เห็นแค่นี้นะครับ เดินตามเขาไปนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห นี่เป็นห้องนะครับ ที่เป็นประตูแบบพิเศษนะฮะ นะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรในนี้เลยนะฮะ มียามอยู่หนึ่งคน โอ้โหนะฮะ มีลิฟต์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะทุกคน เป็นโรงจอดรถที่อยู่ข้างล่างของ Exotic Car นะครับ และเขาไม่ได้โชว์รถเหล่านี้อยู่ข้างบนนะครับ Rolls Royce Red right นี่นะฮะทุกคน Red นะฮะ ทุกคนครับ เขาซ่อนของไว้ที่ชั้นใต้ดินนะฮะ เยอะมากนะครับ Ferrari 812 นะครับทุกคน Why you don't show these car up there?
No have space.
Don't have the space.
I have 300 cars, exotic cars, 300 cars.
300 300 เขามีรถพวกนี้นะครับอยู่ 300 คันนะครับเขาที่จอดไม่พอ นี่ฮะ นี่คือ Rolls Royce ทั้งหมดเลยนะทุกคน หันไปซ้ายหันไปขวาก็เจอ Rolls Royce ทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่ฮะ คันนี้สีสวยมากฮะ ผมมาที่นี่แล้วผมก็ไม่ต้องไปที่ไหนแล้วนะฮะ อยากได้รถอะไรที่นี่มีหมดเลยนะฮะ ทั้งหมดประมาณ 300 คันนะครับทุกคน ต่างสีสันรุ่นกันออกไปนะฮะ ต่ำๆก็โรลส์รอยทั้งนั้นนะฮะ What is
This is Ghost.
Ghost? ข้างในเป็นสีแดงนะครับ เราจะรู้ว่าข้างในเป็นสีอะไรเนี่ยเราดูได้จากข้างนอกตรงนี้นะครับ จะบอกสีข้างในนะฮะ เช่นคันนี้นะครับ เป็นสีส้มอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ข้างในก็จะเป็นสีส้มด้วยเห็นไหมฮะ เนี่ยแหละฮะ นี่คือเสน่ห์นะครับ แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ บางทีก็จะมีcustom made นะครับ ตรงนี้เป็นสีส้ม ข้างในเป็นสีฟ้าก็จริงนะแต่จะมีสีส้มที่เป็นแถบอยู่นิดนึง นี่ก็คือโชว์รูมรถนะครับ Exotic Car ของ partner ผมที่ดูไบนะฮะ มีหมดนะฮะ Ferrari McLaren Rolls Royce Pagani Bugatti อยากได้อะไรบอกมานะฮะ ที่นี่มีให้คุณทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถที่หายากแค่ไหนนะครับ เขาก็สามารถหาให้คุณได้นะครับ ถ้าคุณมีเงินจ่าย มีเงินจ่าย มีเงินจ่ายนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่พวกเราต้องทำกันก่อนก็คือ ต้องมีเงินครับ <laughs> หาเงินให้ได้นะฮะ เยอะๆ ถ้าอยากได้นะฮะ ส่วนผมไม่อยากได้ ไม่อยากได้นะฮะ เพราะว่าไม่มีที่จอด <laughs> จอดออฟฟิศเดี๋ยวแมวมันขึ้นไปนอนนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะครับของ Exotic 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 Car ไม่ใช่ Exotic เป็น Exotic Pet Exotic Car นะฮะ Exotic Car นี่ฮะ ดูสิครับ รถที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย เจ๋งทุกคันจริงๆนะครับ ดูสิครับ ทุกคน ไม่ต้องพูดเยอะนะฮะ รถทุกคันที่อยู่ตรงนี้นะฮะ มีมูลค่ามากมายมหาศาลเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย และมีความรักรถอยู่นะฮะ ในจิตใจเนี่ย ก็จะมีความตื่นเต้นนะครับ เวลาได้เห็นสิ่งเหล่านี้นะฮะ โอเคฮะ วันนี้ผมพาเที่ยวนะฮะ รวมๆเท่านี้ก่อน
Yeah.
ห้ามพลาดทุกการติดตาม อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ช่อง AcmeTraderist ด้วยครับ